สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไม่ลื่นฮะ
beer benja นะคะ
ใช้งานดีไม่ลื่น
วันนี้เราก็พามาดูครก
อ่า
หินอ่างศิลานะคะ
ห้าใบ
อืมพากันซื้อฮะอืมมีหลายไซส์อืม
โอ้
น่ารักเชียว
ใช้ซื้อซื้อครบเลยอย่าซื้อเลย
เนี่ยดูมันน่ารักว่ะโฟกอ่ะ
เออนี่ก็ได้อ่ะมาดู
อืม
เอากัน
ของกินก็มีเยอะแยะเลย
เก้าหรือสี่ห้า
อะไรอะ
มีซอสพริก
สี่ร้อยห้าสิบ
เออ
กระเทียมดอง
เจ้า
กระเทียมโทนดองนะทุกคน
มินไม่เอาเหรอ
อืม สวยเลย
เอาสักลูกนึง
นะถ้าไม่เอาไปเรื่อยไป
สวยดีนะมาถูกแล้วนะ กูมีแล้วกูไม่มีกูก็อยากได้
เท่ากัน อ่า
นี่เยี่ยมปืนบัวแล้วนะ
อ้าวตกลงเอาแล้วเหรอ
นี่ก็เลิกนี่ก็เลิกเอาตัวไหนอ่ะแม่เลือกเอา
เอาดอกเหรอ
กัน
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ใส่กระเป๋าไว้หนู
ให้เท่ากันสี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้มีดอกอันนี้ไม่มีดอก
สี่ร้อยก็ไม่ได้แล้วดูที่ดูที่ตาดี
ตัวนี้ไม่ได้แล้วไป
อันเนี้ย
ตัวนั้นน่ะได้ตัวนี้
อันนี้เท่าไหร่
ใบละร้อย
เหมือนกันนะ
ใบนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบ
ๆน้องกันวาง
อ๋อ ใบใหญ่โ
ใหญ่ใช่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าตัวนี้
ไปทำอะไรอ่ะไหนน้องกันมาให้แม่ดู
ที่จาก ออนไลน์นี่ไปเหรอ
เหมือนกัน
เนื้อมินกัน
เท่ากัน
อืมลายเหมือน
เนี่ย
ดูนี่ใบนั้นดูนี่
กัน
เออ
ตาดีๆอ่ะ
ตอนห้าร้อยห้าสิบบาท ขอบคุณครับ
ก็ใบริมก็ได้นะ
เอาใบนี้ก็ได้นี่ก็ลึกเหมือนกันเนี่ยพี่
อืม
เนี่ยกว้างดีลึกด้วย
เออเนี่ย
นี่เท่ากัน เออ นี่ก็ลึกเหมือนกัน เอาใบไหนอยู่ที่ชอบ
เอาแบบนี้
ได้ครับ
อะไรแบบมีลายนี้
อันนี้นะ
ใช่
โอเคผมใส่ถุงให้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นไข่หินลูกละสามสิบเอาเลยครับเอาเลยครับ ไหนไหนครับ ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบ
มึงเอาลงมาเปล่ามึงเอาลงมาเปล่าจริง
ไม่ร้อยเจ็ดสิบบาทพี่
ไหนดูแค่นั้นนะนะ
ลดไปสิบบาทไปร้อยหกไป
ตำได้ตำหมากเหรอตำหมาก
ลดให้ไปเลย เอาไว้ตำอะไรตำผักตำพริกตำกระเทียมก็ได้
สี่ร้อยห้า
สี่ร้อยห้าสิบ
ครับผม
ไอ้นี่เอาแล้วทำไมเอา
ตัวนั้นสองร้อยสองร้อยเก้าสิบบาทครับ
เอาอะไรเอาอะไรนี่คะคุณลูกค้าค่ะแล้วครกไม้แบบนั้นนะ
พกไม้ใบ
สวยงาม
กลางข้างหน้าให้ห้าสิบลูกข้างในให้เจ็ดสิบ
อืม ร้านยาวเหยียด
เอาละสองร้อยห้าสิบพี่
นะคะวันนี้ก็มาดูพวกหินกันเนาะแล้วก็สรุปได้ไปแล้ว 450
ใช้ตำเนี่ยเล็กใช้นะตอนนั้นดีกว่าดีกว่าตัวที่พี่จับมาเล็กร้อยหกสิบ
โอเคค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง beer benja ค่ะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปสะพานปลานะคะ
ใช้ติดใช้แรงไม่